สำหรับงานวิจัย คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้รับการเผยแพร่ และถ่ายทอดผลงานสู่สาธารณชน ด้วยการทุ่มเทความรู้ความสามารถ รวมทั้งเวลา เพื่อให้ได้ผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ และเป็นประโยชน์สูงสุด จนเป็นที่ยอมรับจากนักวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่น งานวิจัยทางด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ โดยศาสตราจารย์ ดร.อภิชาติ สุขสำราญ และคณะนักวิจัย ได้ศึกษาองค์ประกอบทางเคมี และฤทธิ์ทางชีวภาพของพืชสมุนไพรไทย เช่น ว่านชักมดลูกตัวเมีย ขมิ้นชัน เสลดพังพรตัวผู้ บัวบก ฟ้าทลายโจร และได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัย เผยแพร่ทั้งในระดับชาติ รวมทั้งนานาชาติ การศึกษาวิจัยไลเคนโดยรองศาสตราจารย์ดร.กันซีบุญประกอบ และคณะนักวิจัย มีการค้นพบไลเคนสายพันธุ์ใหม่ๆ มากกว่า 40 ชนิด รวมทั้งการศึกษาระบบนิเวศวิทยา การเพาะเลี้ยงพันธุ์ราที่ทำให้เกิดไลเคน และการใช้ไลเคนเป็นดัชนีวัดคุณภาพอากาศ โครงการจัดทำสถานีวิจัยสัตววิทยาและฟาร์มกวาง โดยรองศาสตราจารย์ดร.มณี อัชวรานนท์เพื่อศึกษาวิจัยการเพาะและขยายพันธุ์นกขุนทองไทยในกรงที่สามารถเพาะพันธุ์นกขุนทองในกรงได้ตลอดทั้งปี โดยไม่ต้องรอฤดูสืบพันธุ์ ปัจจุบันเป็นสถานีศึกษาอนุรักษ์นกไทยที่ใกล้สูญพันธุ์ ตลอดจนการจัดทำฟาร์มกวางที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อวิจัยการเพาะเลี้ยง โดยเป็นกิจกรรมร่วมกับเกษตรกรเพื่อเป็นการอนุรักษ์และใช้ในเชิงพาณิชย์ งานวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพในทะเล โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรรมศักดิ์ยีมิน เป็นงานวิจัยที่ศึกษาการเปลี่ยนแปลงทางนิเวศวิทยาของแนวปะการังและแหล่งหญ้าทะเล และศึกษาผลกระทบการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกที่มีต่อระบบนิเวศวิทยาของแนวปะการัง และการวิจัยเพื่อหามาตรการในการฟื้นฟูแนวปะการังในน่านน้ำไทย งานวิจัยการเพาะเลี้ยงผึ้งจิ๋วโดยรองศาสตราจารย์ดร.สมนึกบุญเกิด เป็นการรวบรวมสายพันธุ์ผึ้งจิ๋วในประเทศไทย เพื่อศึกษาวงจรชีวิตและพฤติกรรม รวมถึงวิเคราะห์คุณภาพน้ำผึ้งที่ได้ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนำไปใช้ประโยชน์ต่อไป งานวิจัยด้านคอมพิวเตอร์หรือ Image Processing โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุพันธ์รอดทุกข์ การศึกษาวิจัยการออกแบบสร้างสนามแรงภายนอกหรือ External Force สำหรับเคลื่อนที่ของจุดโครงร่างบนพื้นฐานของ GGVF Snake Active Contour เพื่อเข้าหาตำแหน่งที่เป็นขอบเขตของก้อนเนื้อเต้านมบนภาพอัลตราซาวด์ซึ่งจะนำรูปร่างที่ได้มาวิเคราะห์ก้อนเนื้อดังกล่าวว่าเป็นก้อนเนื้อดีหรือก้อนเนื้อร้าย งานวิจัยผลิตภัณฑ์เซรามิกโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เกษมพฤกษวรรณศึกษาวิจัยเพื่อถ่ายทอดความรู้สู่ชุมชนถึงความเป็นไปได้จากการนำเอาดินเหลือใช้เช่นดินตะกอนจากกระบวนการผลิตน้ำประปา รวมถึงดินที่มีอยู่ตามแหล่งต่างๆในแต่ละพื้นที่ที่เหมาะสมและใช้ประโยชน์ได้เพื่อการผลิตผลิตภัณฑ์เซรามิก งานวิจัยไวน์และการแปรรูปข้าวและผลไม้ โดยรองศาสตราจารย์ดร.ราณี สุรการกุล ศึกษาวิจัยคุณค่าทางอาหาร ซึ่งผลิตได้จากข้าวและผลไม้ เช่น การผลิตไวน์ลิ้นจี่และมะขามป้อม เพื่อถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการผลิตไวน์ผลไม้ และสมุนไพรแก่เกษตรกร รวมถึงผู้ที่สนใจ ตลอดจนการแปรรูปข้าวและผลไม้ จนได้รับการจดสิทธิบัตรในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ข้าวสมุนไพร และซอสมะม่วงหิมพานต์ ด้วยวิสัยทัศน์และพันธกิจอันแน่วแน่ของเราที่มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาสถาบัน ตลอดจนหลักสูตรการเรียนการสอนให้ทันสมัย และมีคุณภาพสูงสุด เพื่อผลิตบุคลากรคุณภาพในทุกสาขา และพร้อมทุ่มเทสร้างผลงานอย่างต่อเนื่อง ให้คงอยู่คู่มหาวิทยาลัยรามคำแหงต่อไป ด้วยปรัชญาที่ว่า วิทยาศาสตร์เป็นฐานในการพัฒนาภูมิปัญญาที่เป็นเลิศ